หล่องายาวนะครับ งาสวย ให้ความร่วมมือดีมากนะครับผมในการ นี่ฮะเดินเร็ว สวัสดีครับนี่นะครับผมวันนี้มาชม พลายหนึ่งนะครับพร้อมให้บริการวันนี้นะครับผม วันที่1นะครับนี่นะครับวันนี้ก็แต่งหล่อหน่อยนะครับผม โอ้โหครับนี่เก่งไหมครับช่วยควานหอบหญ้าไปด้วยนะ แม่แก้วของเราครับพังแม่แก้วนะครับ โอ้โหนะฮะพลายหนึ่งนะครับวันนี้วันที่1นะครับวันเปิดประเทศนะครับผม เราก็เปิดปางนะครับวันนี้นะครับวันนี้ สุดหล่อพลายหนึ่งของเรานะครับ พร้อมจะมาต้อนรับFC นะครับผม นักท่องเที่ยวนะครับที่เข้ามาก็มาถ่ายรูปกับพลายหนึ่งได้นะครับผม พลายหนึ่งเราก็จะมาอยู่ต้อนรับนักท่องเที่ยวนะครับที่จะเข้ามานะครับผม นี่ฮะ โหงาสวยนะครับวันนี้ควานก็แต่งหล่อๆหน่อยนะครับ ขัดให้หล่อๆสวยๆหน่อยนะครับผมวันนี้นะครับ วันนี้ก็มาเปิดให้ FC นะครับผมได้เข้ามาถ่ายรูปกับพลายหนึ่งได้นะครับผมนี่ฮะ วันนี้เอาหล่อๆหน่อยนะครับ หล่อมากนะครับผมดูดิครับ โอ้โหนี่ฮะแม่วันเพ็ญนะครับผมแม่คุณศึกนะ วันมากเลยนะครับ โอ้โหพลายหนึ่งครับต้อง นอนหน่อยครับพลายหนึ่งนะครับ ควานจะขัดให้หล่อๆหน่อยนะครับวันนี้ พลายหนึ่งงายาวนะครับดูครับ บรรยากาศก็สดชื่นนะครับผม อาบน้ำเย็นๆนะฮะสบายๆนะครับวันนี้ฮะอากาศดีครับผม ท้องฟ้าก็แจ่มใสนะครับ ไม่ร้อนนะฮะอากาศดีมากเลยนะครับ พลายหนึ่งสุดหล่องายาวนะครับ งาสวย ขัดอย่างดีเลยนะฮะวันนี้พลายหนึ่งเราก็ให้ความร่วมมือดีมากนะครับผมในการ อาบน้ำนะครับผมดูเลยครับ โอ้ โหเนี่ยแม่วันเพ็ญฮะดื่มน้ำนะครับผม ดูครับ ดื่มน้ำในสายยางได้นะครับผม เชือกนี้เป็นช้างโชว์มาก่อนวาดรูปแต่บอลได้หมดนะฮะ พลายหนึ่งลุกแล้วนะฮะตอนนี้ นี่ครับ งาสวยนะครับพลายหนึ่งของเรานะครับผม นะ อันนี้ดูควานนะครับ ล้างขาด้วยนะฮะโอ้โห โอ้โหขาสวยนะครับพลายหนึ่งของเรานะครับดูครับ นี่ล้างดูฝ่าเท้าหน่อยครับดูครับ ฝ่าเท้าสวยมากนะครับนี่ฮะลายครับ วันนี้วันที่1นะครับโอ้โห แม่กัปตันนะฮะ แม่ของโชคดีปังขวัญนะครับผม ว่าแม่มันเพนเรากลับที่หลักแล้วนะครับอยู่ในโรงนะครับผม นี่ฮะ ให้หนึ่งอาบน้ำอยู่นะครับผมทุกคน ดูดิครับนี่ฮะไปหนึ่งรอแล้วนะฮะจะเข้าในโรงแล้วควาน พร้อมที่มารับนักท่องเที่ยวเนาะ FC มาได้นะควานเนาะ นี่ครับ FC พายหนึ่งก็มาได้นะครับมาถ่ายรูปกับพลายหนึ่ง มาชมความหล่อของพลายหนึ่งนะครับผมนี่ฮะ หล่อนะครับแล้วก็ ภาพแข็งแรงมากนะครับผม นี่ฮะ โอ้โหนะฮะดูครับ หอบหญ้านะเป็นหญ้าแห้งนะครับผม วันนี้หญ้าแห้งหน่อยนะครับวันนี้ นี่ฮะ ดูครับโอ้โหจะหอบหญ้านะฮะ หอบนะ หอบได้ไหมโอ้โหหอบเก่งมากนะครับดูฮะ โอ้เก่งมากครับทุกคน นี่นะ ดูดิครับ นี่ฮะเดินเร็วมากดูครับ โอ้โหนะฮะรู้ที่อยู่ด้วยนะครับผมดูครับ นี่ฮะพลายหนึ่งเราก็จะมาอยู่ในโรงตรงนี้นะครับผม มารอ FC ครับมา ป้อนกล้วยป้อนอ้อยนะครับผมดูครับ ควานก็จะปิด คอกนะฮะนี่ใจสวยนะครับผู้ดูแลนะฮะ ดูแลด้วยกันมานานมากนะครับดูครับ อยู่ด้วยกันนานนะครับ20 กว่าปีแล้วนะครับผมรู้ใจกันฮะ นี่นะครับอันนี้จะเป็นพลายหนึ่งนะครับสุดหล่องายาวนะครับ นิสัยดีนะครับผม นิสัยดีมากนะครับ ดีตอนเช้านะครับผมนี่ฮะ โอ้โหควานกำลังปิดอยู่นะฮะ นี่ กินหญ้าแห้งไปก่อนนะพลายหนึ่ง เดี๋ยวค่อยกินหญ้าหญ้ายังไม่มานะครับหญ้าเรา หญ้าเนเปียนะครับผมนี่นะครับผมก็ บรรยากาศที่ปางของเรานะครับผมนี่นะฮะ ก็จะเป็นพลายหนึ่งนะครับกับควานนะครับรอมารับนักท่องเที่ยวนะครับผม ที่เข้ามานะครับผมพลายหนึ่งก็พร้อมบริการนะครับผม นี่ฮะ งายาวมากนะครับผม2 เมตรกว่านะครับ ยาวเลยฮะ นี่นะครับ ไปหนึ่งกินเต็มที่เลย ยกงาขึ้น โอ้โหนะฮะดูนะครับ งานี่ยังเกือบจะชนกันแล้วนะฮะตอนนี้นะ ดูครับ ยาวมาก โอ้โหหล่อจริงๆนะครับผม นี่นะครับนี่ก็ควานใจสวยนะครับก็เชิญชวนนะครับมาเที่ยวปางแม่สาของเราได้เลยนะครับเราเปิดให้มาเที่ยวได้แล้วนะครับผมเปิดปางวันแรกแล้วนะครับ นี่ฮะ ก็อยู่ใกล้โรงกล้วยโรงอ้อยเลยนะครับนี่ก็จะเป็นจุดบริการขายกล้วย อ้อยนะครับผมแล้วก็มีข้าวเหนียวด้วยนะครับผมเราไปดูกันหน่อยนะครับ โอ้โหดูครับมีอะไรบ้างนะครับมีกล้วยมีข้าวเหนียวด้วยนะครับมี นี่ <laughs> มะแตงนะครับผม อันนี้จะเป็นจุดบริการนี้ฮะมีเจลแอลกอฮอล์นะครับพร้อมนะครับ จุดชมวิวนะครับบรรยากาศที่ปางของเรานะครับผมนี่นะฮะ ตะกร้าละ100นะครับ นี่ครับพลายหนึ่งเรารอแล้วนะครับผม โอเคครับฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับผม วันนี้มาอยู่กับพลายหนึ่งแล้วก็ควานใจสวยนะฮะสุดหล่อของเรานะครับ หล่อทั้งช้างทั้งควานนะฮะดูครับหล่อมากนะครับ
ครับผม
งายาวมากนะครับผมนี่ฮะ เป็นช้างที่งายาวสุดนะ
สวัสดีก่อนครับสวัสดีสวัสดี FC ก่อนครับ
โอ้ดูครับสวัสดีเก่งด้วยฮะเก่งนะฮะ สวยนะครับสวยที่สุดที่ปางเราเลยนะครับ หล่อเหลาที่สุดเลยนะฮะงายาวนะครับผมนิสัยดีนะครับผม โอเคครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมสวัสดีนะครับนี่นะ พลายหนึ่งนะครับ